สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ทักษิณปัดดีลพลังประชารัฐตั้งรัฐบาล ฝ่าด่าน สองร้อยห้าสิบ สว หยามป้อม สังขารไม่ไหวแล้ว เป็นได้แค่นายกขึ้น นายกลงจากเวที ลูกน้องค้ำเอาไว้เกาะทำมาหากิน และยากที่จะนั่งคุยกันตั้งรัฐบาล ปิดทางเข้าช่องพจมานคอนเน็กชั่น เพราะแค่รู้จักแต่ไม่สนิท ประวิตร พัชรวาท วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีหรือโทนี่วูดซัม ตอบคำถามผ่าน แคร์ทอล์ค แคร์ขับเฮา เลือกเคลื่อนไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก อี พี สี่ เติมเงินครั้งใหญ่คนไทยไร้จน ไม่จกตาแน่นวิ เรื่องกระแสการดีลระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐ จะจับมือกันไหมเพื่อฝ่าด่าน สองร้อยห้าสิบ สว ดันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายก และป้องกันรัฐประหารว่า ผมว่าน่าจะยาก เพราะลุงป้อมเองวันก่อนที่ไปจังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นนายกขึ้นนายกลงแล้ว คือเดี๋ยวต้องยกขึ้นยกลงจากเวที แกคงต้องพักผ่อนแล้ว ลูกน้องก็อยากค้ำแกไว้ เพราะไว้เกาะทำมาหากิน ซึ่งผมสงสารแกนะต้องพักได้แล้ว สังขารมันไม่ได้แล้ว จะมานั่งทำงานให้ประเทศก็ไม่ไหวแล้ว ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากที่ใครจะไปนั่งคุยกัน วันนี้ประชาชนเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาก็เลือกให้เอง ไม่ต้องไปรบกวนสวหรอก ให้สวที่เขาอิสระไม่สังกัดใคร เขาก็จะใช้ดุลพินิจตามประชาชน ก็มีจำนวนหนึ่งอยู่แล้ว คือเขามีอิสระเขาจะไม่ยกให้ก็คงช่วยไม่ได้ ส่วนที่มีการโยงคอนเน็กชันระหว่างพลเอกประวิตรกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า นายทักษิณกล่าวว่า ถามว่าคุณหญิงกับป้อมรู้จักกันดีไหม ก็รู้จัก แต่ไม่ได้สนิทสนมกันขนาดนั้น ส่วนกับพลตำรวจเอกพัชรวาทน้องชายบิ๊กป้อม ก็รู้จักกันแต่ไม่สนิทขนาดมาชี้นำการเมือง คุณหญิงไม่ยุ่งการเมือง ยุ่งแต่เรื่องสังคม ที่ไปมาหาสู่ไม่บอกชี้นำการเมือง นอกจากนี้นายทักษิณตอบคำถามกรณีที่ นายสมศักดิ์เทพสุทินและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ที่จะย้ายมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย ทำให้ถูกมองว่าพรรคเพื่อไทยเป็นลักษณะแมวสีอะไร ขอให้จับหนูได้ก็พอหรือไม่ไม่ได้มองถึงเรื่องอุดมการณ์ว่า การเมืองเมื่อก่อนแรงทุกคนต้องเอาตัวรอด ถ้าเอาตัวรอดแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเพื่อไทย และพร้อมที่จะกลับมา เพื่อไทยก็ยินดีรับก็ไม่มีปัญหา เพราะตอนนั้นใครที่เคยเป็นพวกผมทำงานกับผมก็โดนบี้จนตาย แล้วทหารชุดนี้ควบคุมองค์กรอิสระหมด เขาก็ต้องเอาตัวรอดทุกคนเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนที่นายสมศักดิ์ให้เหตุผลดินฟ้าอากาศเปลี่ยนจึงย้ายพรรค มองดินฟ้าอากาศการเมืองเปลี่ยนไปหรือไม่ นายทักษิณกล่าวว่าสังเกตไหม พี เอ็ม สองจุดห้า หายไปเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ